นี่ม้วนอย่างนี้นี่ เห็นไหมนี่ นี่แบบนี้
อ๋อ
นี่นี่ อ๋อ อย่างนี้อย่างนี้ ม้วนไปเพราะมันแบบนั้นมันจะพับแล้วมันจะทำให้สายหัก อ่ะแบบนี้มาไปม้วนต่อ
ครับ
อ่ะทำให้ดูแล้ว
โอเค
ไล่ไปอย่างนี้
อ๋อ บอนมา
ไม่เห็นจับไว้หน่อย
เอาม้วนมาม้วนมา
จับอะไรโทรศัพท์
ไม่ไม่
ม้วนมาม้วนมาม้วนมาเบนเทน ดึงมา อย่าให้มันสายพับเดี๋ยว อย่ามันสายพับ
พวกนี้มันเป็นอย่างนี้อ่ะ
พับคลี่ออกสิคะ หนูก็ดึงออก เออ ดึงออก
ออดข้างล่างออด
อ่ะหนูจับไว้ก่อน ดึงออกอย่างนี้
อืมง่ายวะ
ดึงไปดึงไป ดึงสายไป เออ ดึงสาย นั่นแหละ ดึงสายไป ใช่ ดึงสายไป ได้ละ ม้วนไป
บอนซอยนี่อืม
เดี๋ยว
อ่ะคนหนึ่งจับข้างล่างไว้เห็นไหมมันหลุดออกมา
ซ้ายจากข้างล่าง
คนหนึ่งต้องจับ หนูเอาวางไว้กับพื้นกันแล้วแล้วก็ม้วน วางไว้กับพื้น วางลง อ่าม้วน
วางไว้กับพื้นแล้ว
เดี๋ยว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 อ่ะทีนี้ ไม่ทีนี้เอาวางไว้นี่แหละหนูก็ม้วนเข้า ม้วนเข้าเลย ไม่ไม่ไม่อย่างนั้น ม้วนมาอย่างนี้นี่ เอานี่ม้วนอย่างนี้ จับม้วนอย่างนี้เอา
ส่วนผมค่อยดึกส่วนผมค่อย ยังไงล่ะ
จับม้วนเหมือนครู อันนั้นก็ปล่อย อันนั้นก็ปล่อยไว้
ยังไงอ่ะครู
ม้วนสิม้วนอย่างนี้ ดึงมาอย่างนี้
เออ
จะสุดแล้วจะสุดแล้ว
อย่างนี้ เออ อย่างนี้ ม้วนอย่างนี้
บิดบิดเออ
บีบอย่างนี้มา ม้วนมาเรื่อยๆ น่ะ เป็นไหมนะ ไม่ใช่ อย่างนี้ ม้วนมาอย่างนี้
บิดเออบิดขึ้นจังสิแหม่
บิดมาอย่างนี้เข้า บิด ปล่อย ดึงมา อ่ะดันมาอย่างนี้
หูครับซ้ายซ้ายมันหักครับ
อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง อ่ะ อันนี้ม้วนม้วนมานี้ เออ ม้วนมานี้ ไม่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ นี่ ให้มันเป็นวง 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 อ่ะ เป็นเทนปล่อยได้ละ ปล่อยเลย ปล่อยเลย
แบบนี้ครับ
อ่ะนั่นแหละอ่ะหมุนไป
อ๋อผมรู้แล้ว
บอ
เออ เดี๋ยวใกล้แล้ว อ่ะมา
ไปแล้วเลยนิดเดียว
พูดพูดอะไร
อืม
ให้มันเท่าเท่ากันเท่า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 กันกลับมา อันนั้นไปแล้วค่อยไปล้างมือ
เราไปลงช่างมัน
หันไปทางนู้นสิม้วนหัวหันไปทางนู้น ไม่ไม่ถูก
เดี๋ยวผมล้างมือก่อน
อืม เอาไปเก็บทีนี้เอาไปเก็บ
ครับ
ไปไปเก็บ
ทำบ้าง
เบนเทนยกไปเก็บ ยกไปเก็บ
เป็นเทนสู้สู้
เอาไปแอบไว้ฝั่งนู้น แอบไว้ตรงข้างบันไดนั่นแหละ
คู่ครับใครเสือยัง
ยกไปเก็บเลย
ทางเสือ